เชอริฟมันยึดสนอเราแล้ว
จ่าผมอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
หลังหลังหลัง จ่าไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่เนี่ยเนี่ย มาทางนี้ มาทางนี้
จ่าขับไหม
มาทางนี้ มาทางนี้ นี่อะไรเนียนๆเห็นไหม <laughs> ตัดทรงเดียวกับกูเลย <laughs> มันว่าไงตอนแรกอ่ะ บอกให้ลงมาอย่างงี้เหรอ
ใช่ ใช่จ่าได้รองเท้าอะ
หืม ใครอยู่ข้างบนวะ แลกรองเท้า
จะได้เหมือนเหมือนเนียนๆ
เอาแล้ว
ไปเวรก็
แล้วกูเข้าเวรไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ผมว่างั้นนะ
<laughs> น้ำมันเต็มยังอ่ะ
ไม่ลืมพกถังน้ำมันมา อ๋อมีอยู่ถังนึงมีอยู่
ไม่แล้วเราจะไปไหนอะตอนเนี้ย เอา เติมอะไรเติมอะไร ปากไม่ปากกระรงโกกระเรงโกเองโอ
โอ้ฮาจัดอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปฟังไอ้นี่เหรอ ขอเลยเหรอ
หมอช่วยผมเฉยเมื่อกี้ <laughs> งงจัด ผมแตกอ่ะอ๋อผมแตกอ่ะ
หมอ หมอไม่โดนเหรอเงี้ย
แม่หมอบอกว่าผมวิ่งหนีออกไปแล้ว <laughs> หมอบอกเฮลิว่าผมวิ่งหนีออกไปแล้วทั้งๆที่ผมนอนอยู่ในห้องพักฟื้นอ่ะ แล้วหมอก็บอกคุณสเตฟานเดี๋ยวไปรอผมหลังโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ปลอดภัย เพราะเชอริฟมันยึดโรงพยาบาลแล้ว <laughs> ถอดแมสดิ
จ่าสายนี้จ่าสายนี้
ถอดแมสดิ อะไรวะ เสื้อ
ให้มันดำ
อะไร ผมทาลิปด้วยนะ คนไม่รู้เหรอ ผมใส่เมคอัพแล้วก็ทาลิปด้วย เนี่ยปากผมเลยอมชมพูนิดหน่อย
ๆผมทำผมทำไม่เป็น
จบร้านตัดผมไง ไปซื้อที่ร้านตัดผม เมคอัพกับลิป เสริมหล่อเขาเรียกว่าเสริมหล่อ ปอกมีปอกลงโกยโก
ฮัล
ย
โหล ฮัลโหล จับได้ยังอ่ะ นี่ เจอกันเจอกันตลาดกลาง นะ
ไอ้เหี้ยโดนไล่ออกราชการทำไงเนี่ย
ไม่รอ
เอาเฮ้ย
เนี่ย
เนียนเนียนไว้เนียนไว้ เรียกตรวจเหรอ
หมอโดนหมอโดนไม่ใช่หมอไหม
เออเออ
ช่วยช่วยจ่านะ
เออคันนั้นแหละที่ช่วยผมอะ ช่วยหมอดีกว่า
ทำไมดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ หมอคันนู้น เฮ้ยมันวิ่งไปขึ้นรถ มันวิ่งไปขึ้นรถ
เออออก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 
เขาต้องปิดไซเรนไล่อ่ะ ไม่งั้นเราเรารู้หมดอ่ะ
อ่าสีเขียวคันรถผมสีเขียว
ข้างหน้านี่ไง ซ้ายมือ
ชู ชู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 
มีคันเดียวเหรอ
ตอนนี้สเต็กหนีไปที่เอ่มนะ อืมน่าจะแถว อ่า อ๋อ อ๋อไอ้ตรงนั้นน่ะสยามเซ็นเตอร์อะ ไปไปห้างสยามเซ็นเตอร์แล้วตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยทำไมรถเชอรี่มันแรงจังวะ
ทำไมรถเชอรี่มันไหน อืมสเปกเลี้ยวซ้ายไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้ ถ้าผมหนีได้ผมหักเงินเดือนพวกคุณนะ ผมเดี๋ยวผมก็ทำ
สองคันละ
อ่ะ อ่ะ เอ้า รู้ตึกหรือรู้ตูดเอาดีๆไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วออกมาแล้ว
<laughs> เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าเรายังอยู่ในตึกอยู่
<laughs> เออ
หลุดแล้วเนี่ยเชอรี่
โดนหักเงินเดือนเลยบอกเลย
เดี๋ยวหักเงินเดือนเลยนะ เฮ้ยจ่าผมหายไปไหนแล้วอ่ะคุณเอาจ่าผมไปไหนอ่ะเชอรี่ อ้าว เอ้า ผมนึกว่าจ่าอยู่กับพวกคุณอ่ะ อ้าว
เขาไปถึงไหนละดูหน่อย
ไปไหนแล้วอ่ะ
เขาอยู่บริเวณทางยกระดับแยกไป ที่ทำงานขุดเหมือง
เราเรื่อง
เขาขับเข้าเมือง
ขับเข้าเหมืองเนี่ยนะ
เขาออฟรถ
เป็นความเหรอ
ไต่เขาข้าง
อืม
โอ้
ผม
เขาจะหนีเอาเป็นเอาตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อย่าปล่อยอย่าปล่อยปล่อยอะไรไม่ได้
บอกเลยเดี๋ยว intercept ให้
แบบนี้ เดี๋ยวผม intercept ให้
โอเคลงให้
อยู่ไหนวะ รถใครคว่ำวะน่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ หมอเหรอ
อะไรวะ
ใช่หมอเหรอเนี่ยต้องเช็คให้ดีอ่ะ
ใช่หมอเหรอแต่ต้องเช็คให้ดีอ่ะ
เอ้ยนี่ไงคันดำนี่ข้างหลัง
ผมตามอยู่นะ
เอ้ยแล้วหมอเออหมอเขาช่วยก็จับแม่งเลยแล้วกัน
<laughs> จับหน่วยงานราชการ
แต่หมอทำไม
เออ เดี๋ยวเออบทลงโทษก็อาจจะให้ไปโยนน้ำอะไรงี้ก็ค่อยว่ากัน
แถวนี้มันเสือป่าเยอะนะระวังโดนแน่
อาจจะจับไปให้เสือกินก็ได้ใครไปรู้ไปปล่อยค่ายชีเปลือยอ่ะ
เขายอมหยุดไม่หยุด
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยหมอแป๊บนึง
อย่างนี้ต้องพิษแล้วเอ้ยไม่ใช่
อย่าอย่าตาม อย่าตามสิ
โอ้ย โอ้ อ้าว อ้าว
อะไรวะ
<laughs> หมอ เราตามหมอมาตลอดหมอขับอาสามสอง
นี่เขาอยู่ข้างหลังผมนี่หมอก็จับเขาสิหมอน่ะ
อ้าว
เขาขับหนีตำรวจน่ะจับแม่งเลย
อ๋ออ๋อคันนี้แหละคันนี้แหละคันนี้แหละคันนี้ คันนี้แหละร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะทิ้งหมอไปเลยหมอเขามารับคนไข้
อ๋อเหรอโอ้ย
<laughs>
ผมนึกว่าโจรนะขับหนีกันนะ
หมอมาช่วยคนไข้หมอมาช่วยคนไข้ให้จับหมอ
ไม่เขาเรียกว่าคุ้มกันคุ้มกัน
โคตรรีบขับ ตรงนู้นเริ่มคิดปะนี่
ข้างหน้านี้ม่วงไหมเนี่ยถ้าม่วงก็แปลว่า confirm
อ๋อ
ม่วงม่วง
โหมาขนาดนี้ขับมาก็ใช่แล้วล่ะ
คนไข้นี่ คนไข้นี่จ่าไง จ่าคนไข้อะที่มารับอะ
ใครใครก็ไม่รู้แล้วจ๋าเป็นไหน
ก็นั่นแหละจ่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนไข้อะนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่คนไข้ผู้หญิงอะเขาโดนอุ้มอยู่นะผมเห็นนะ ตอนนี้อ่า contact แรกคือ อาสามสี่หรือเปล่าสี
พูดอะไรไปถูกแล้วผมเรียกมันรถเก๋งสีม่วงแล้วกัน
น้ำเงิน <laughs> โอเคผมว่ารถเก๋งสีม่วงดีกว่า
ไม่ใช่ Purple Group Purple Group
จะชื่ออะไรก็จ้างเรียกรถเก๋งสีม่วงเถอะ
โตเกียวกู
เฮ้ย Purple Group ไม่ใช่โตเกียวกูล
โตเกียวกูดอะไรนะ
อะไรโตเกียวกูล จะเป็นเมื่อก่อนนี่แกโดนเทียวีไล่บัมแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ยอยากโดนแบบเมื่อก่อนอะ
มันไล่ทันที่ไหนล่ะ
ถ้าเป็นผมอะทันไปแล้ว ป่านนี้ความไปแล้ว
เอางี้แล้วกันผมอนุญาตให้พิษเลย เราไล่มานานละ High speed ที่ผมต้องการเป็นยังไงดี เป็นคัน
โอ้โห
ไปไหนแล้วน่ะ
เขาตรงยาวอ่ะยาวแบบยาวเลย
โอ้โหทางตรงโคตรแรง
มันมันรถมัน อืม เพราะว่าเราไปเปลี่ยนรถเถอะ
จ่าจอดเนี่ยจ่าจอดเนี่ยจอดนี่จอดนี่
ยังเห็นอยู่เหรอ
เห็นได้ไงวะ
โอ้
ผมเป็นใคร
นี่แหละ
หลุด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 ช็อตนี้
พี่เลยพี่เลย
ปิดเลยเหรอ
ทางลงแล้วเนี่ย
จ่าเขาจะพิดว่ะ
ไม่ต้องห่วง sheriff เราคนละกฎกับตำรวจอยู่แล้วอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าเราจัดการผู้ร้ายกันยังไง
อืมใช่ออกมาพิษ
อุ้ย
โอ้
เสียงปืน
เอ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงยิงได้เหรอ
ก็ยิงได้นะ
อ่าอย่ายิงดิยิงโดนก็ยิงดิ
<laughs> เหมือนท้าเลยวะ
ยิงโดนหรือเปล่าเธอเปลืองกระสุนอ่ะเปลืองกระสุนอ่ะ
โอ้ ก็ลองงี้เลยเออ
ยิงยิงไม่โดนมันเปลืองกระสุนนะยิงให้โดนด้วยนะ
เดี๋ยวก็หัวแตกยนได้แล้วผมลูกโม่นะเฮ้ยผมไม่ได้ใช้ปืนพกนะ
งั้นขอเน้นๆที่ล้อเลยไหมอ่ะ
โอ้ผมคาทีซี
ไม่เป็นไรผมตามให้แล้วกัน
แตกสองร้อน
ทางเราได้ไล่ suspect มามากกว่าห้านาทีแล้วผมอนุญาตชายเอทายชูด
ไทยชูด
อ๋อนี่ผบเองอนุญาตโอเค
สุด
เอ้ยเอ้ยเอ่อ deputy ทายชูดได้เลยนะ
ๆก็ปี ทั้งพิษทั้งทายชูดอ่ะสุดยอด
เอาให้เต็มที่ยกเว้นบัมอ่ะขอร้อง
โอเค
เอาไปไปไหนเขาเขาอยู่ฝั่งขวาลงไปข้างล่างแล้วน่ะ
โอ้รถยางแตก
ไปไรซ่อมไปก่อนเลยผมไล่ให้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปขับหาที่ซ่อมรถก่อนนะ
ฮะเดี๋ยวนะขอแวะด้วยเหรอ
<laughs> ไม่อะเดี๋ยวผมหาเองอ่ะเดี๋ยวยังไงคุณก็หลุดอยู่ดีอ่ะยังไงผมก็หลุด
โอ้โหเขาเขาโคมอ่ะ
ท้าเนี่ย
ปังโอ้ยไม่ชน
ต้องเจอดอก
อืมไปเอาดอทมาก็ได้ไป
ร้อนเหรอ
โทษทีอะ sheriff มันมีแต่รถกากๆอะนะ ไอ้ที่เราอยู่มันไม่ใช่ sheriff นะ
อืมใช่ไปขโมยรถใครมาอะ
ถามซามาดี
โอเค
โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อยรถลอย
โอโอเค โอเค
เรียบร้อย จ่าแวะซ่อมเลย
ผมว่าผมต้องเติมน้ำ
โทษนะครับผมขอยืมรถสีแดงหน่อย
เออ แวะแวะซ่อมรถเติมน้ำมันแป๊บนึงนะ
ดีมากลงไป
เป็นไง
เจอขอบจอดรถแล้ว
โอ้โอเคชัดเจนครับ โอ้นี่แหละแต่ว่าใช่แล้วผมเจอแล้วผมว่ารถมาส่งขับออกได้เลย
ใครวะ จับแม่งเลย
แต่คันนี้แหละที่ผมตามอยู่อ่ะผมว่าใช่ เอ จี Custom สีน้ำเงิน ฟิล์มดำทึบ เขาเออเดี๋ยวผมจะทำการรายงานตอนนี้เขาอยู่ถนนอดัมแอปเปิลบริวารตอนนี้เขาเลี้ยวซ้ายออกไปทาง ถนน Power Street ทางทิศ North East Brown มุ่งหน้าเรื่อยๆทางตอนใต้ ทางตอนเหนือ
ตายเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
เขาเลี้ยวซ้ายออกไปทางถนนแซนแอนเดรสอเวนิว เขาเลี้ยวขวาไปทางทิศ North East Bound เขาวนไปใต้ตึกซิตี้
โอเครู้เรื่อง รอดักอยู่โอเค ตายดิอะไรวะนึกว่าจะเป็นไอ้ไอ้ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอดเลย
ขออนุญาตเมม
ว่าคันนี้แหละ ที่เราหลุดไปตั้งแต่แรก
มันไม่ใช่ไอ้เจคอบใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่อะเมื่อกี้เจคอบอะเมื่อกี้คุณโทรไปเขาจอดหยุดแล้วสายคุณ
เออโอเค
คุณเจคอบขับ muscle car ถอดเสื้อแต่ไอ้หนุ่มคนนี้มันนี่นี่นี่แล้วคุณเจคอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไรละ
ซ่อมรถอยู่เลยอะ
ไม่ไรขับขับสวนเมื่อกี้ใครวะ
หมออะที่ว่าผมตามไปถึงนอกเมือง
ไอ้ห่าแล้วมันขับหนีตำรวจทำไมวะ
โอ้
เออ
เอา
อะไรอะ
ทำไมผมติดอ่ะ
ชนอะไรอ่ะ
ชนเหรอ
อะไรวะ
ผมติดอะไรไม่รู้
ตามคนก็ที่
เอ้า
ไปไปลงไปเข็นรถไป
เอ้า
หายแล้ว
เอา
รถดับ รถดับ
คาดีซีคาดีซี
ขวาของขวาขวาขวานั่นแหละไปเลยไปเลยผมรายงานให้
รายงานอะไรอ่ะผิดคันเปล่า
โอ้
มาผิดคันแล้วผิดคันแล้ว
ผิดคันใช่ไหมมันผมว่าใช่วะมันดำล้วนอ่ะโอเคชัดเจนรถหมอ ไม่
ผิดคัน
ไปไหนแล้ววะ
เออ
ผมรู้สึกเสียใจ
โอ้
รถนี่ใครวะเนี่ย
ผมว่าคันข้างหลังผมที่ขับมา ไม่ใช่วะ เอเนจีมอ
รถมอแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยติดลมว่ะจริงจะไปนอนแล้วนั่นน่ะ
ใช่ใช่
รถหมอเปล่า
โอ้นี่
เดี๋ยวก็ถูกยิงล้อจนได้อะเดี๋ยวก็ลองคอยดู
คุณจริงรถล้อผมทำไม
แล้วแล้วผมยังสุขภาพ
ไอ้ที่ยางแตกเมื่อกี้โดนยิงล้อแน่เลย
ยางใครแตกอ่ะ
ยางผมไม่ได้แตกนะ
นายหมายถึงไอ้นี่ดิ
ทำไมรถวิ่งวิ่งเกลื่อนเมือง
แล้วสีดำหมดเลยนะเนี่ย
มีแต่ มีแต่รถแรง
เดียวกันโอ้โห
เอ้ย
เว้ย
เออข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เจอแล้ว
ไอ้หาอะไรของมัน
ทำไมไม่ไปจับคันนู้นอ่ะคันนู้นคันนู้นคันนู้นฝ่า stop sign น่ะ
ต้องขับคันหลังสุดนี่แหละฝ่าเยอะสุด
เลยดีไหม
อย่าอย่าอย่าเพิ่งยิง
เอ้า sheriff sheriff ละเว้นหน้าที่นะเมื่อกี้ ไม่ใช่รถฝ่า stop sign นะครับคุณ
อืมคุณอยู่ในหมายอ่ะ
จะยิงยางก็รอถนนโล่งๆก่อนนะไม่มีคนนะ
ก็ปิดอ่ะ
ถ้ายิงเดี๋ยวมันแตกตื่นกันนะดิ
มันก็จะ ใช่ไหม
<laughs>
มันก็วิ่งหนีกัน
เออ เราเราไปแบบไปไปเขตที่มันไม่ใช่กาลาดกลางอะไออะไร night market เขตแบบเขตเต้าเนี่ยยิงเลย
เขาจะไปให้เราไหมเนี่ย
ถ้าเขาไปไปก็ ไม่เราผมสั่งก็ได้
ยิงยิงยางแต่โดนหัวนี่คือทำไงอ่ะ
อันนั้นก็ไม่รู้แล้วล่ะ อันนั้นโดนหักเงินเดือนอ่ะไอคนยิงอ่ะ อ่าแถวนี้ยิงได้นะจัดการเลย
โดน
เอ้ย ชิบหาย
เอาบล็อกบล็อก
ลงมาจากรถ
เฝ้ารถเฝ้ารถคนหนึ่ง
ก็
เฝ้ารถไปก่อน
ผมผมล็อกรถไปละ
ล็อกรถผมเนี่ยแล้วผมจะออกยังไงล่ะเนี่ยทีนี้
ขอไฟอ่ะ
สวัสดีสเตฟาน
สวัสดี
ไปตาสิเหลืออีกคนนึงอ่ะ
ไอ้ไปยิงยาง
มันยิงมันยิงเมื่อกี้มันก็ยิงรถผม
จับได้ยัง
เฮีย sheriff เถื่อนแล้ว
ห
คน
นึงเหรอ
หาที่ซ่อมหาที่ซ่อมเร็วเร็วเร็ว
เอาอีกคนอ่ะ
หนีไปแล้วอ่ะ หาตำรวจอะไรร่วมมือกับโจร
ตำรวจเลยไม่รู้ร่วมมือกับโจร
ผมล็อกรถแม่คุณลงอ่ะขอโทษ
เออผมก็ว่าอยู่ทำไมผมลงไม่ได้
แต่งตัวแปลก
กี้มีหมายเว้ย
ใครอ่ะ
ไอ้อะไรเป็นตำรวจโดน
หัวหมวก
sheriff อยู่นะเดี๋ยวก็มี
เออโดนหมาย
เอาเดี๋ยวซ่อมเอง
ซ่อมไปแล้วเด็ก
ซ่อมต่อไป
โดนหมายกับไอ้ทอยอ่ะ
เรียบร้อย
<laughs> เออตอนแรกไปพามันหนีไงตอนมันโดนจับอ่ะ ทีนี้ก็ยาวเลย
เอาแล้วตำรวจโดนหมายกับ sheriff เนี่ยนะแล้วไปจอดมันทิ้งไว้บีบแตรให้เรียกขึ้นรถมันไม่ขึ้น
<laughs> มันโดนไปแล้วมั้งเนี่ย น่าจะโดนละ
แบ็กแอนไว้มาหาผมหน่อยเขาหนีว่ะ
ทำไมทำไมมันไปทำอะไรมาทำไมมันโดนหมาย
ไม่ตอนแรกแค่ขับรถเล่นไงไอ้รถ
อ๋อ
ไอ้รถสปอร์ตอะ
เออหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แล้วทีนี้ก็แบบไปไป
อ่าฮะ
แกคือใครภายใต้
ต่อมาไปไหนเนี่ย
ไปปาดหน้าโดนหน้า sheriff แล้วทีนี้ sheriff จับ พอ sheriff พอ
อ๋อ
sheriff จับปุ๊บ
เดี๋ยวไปเอารถ
แล้ว sheriff ก็แบบ อ่าไอ้นี่ไง ไปไหนวะ
เอางั้นเลยอ่ะให้เขาหลุดก่อนก็ได้เขาอาจจะโอเคแล้วก็ได้นะ
พอพอจับเสร็จก็ พอจับเสร็จแล้วทีนี้ทีนี้ sheriff มันมันไม่เอาไปทำคดีไงมันเอาไปไว้ที่กาลาดกลาง แล้วทอยมันก็เดินอยู่ตรงนั้นอะผมก็เลยไปอุ้มไอ้ทอยขึ้นรถขับหนี
อ๋อ
<laughs>
เฮียว่าแล้ว
ที่จริงหลุดหลายรอบแล้วเนี่ยจนมันจนมันยิงอ่ะจนมันใช้มาตรการยิงอ่ะ หนีเสร็จปุ๊บไปล่อหน้ามันใหม่หนีเสร็จปุ๊บไปล่อหน้ามันใหม่ ทอยน่าจะโดนละ โทรหาดิโดนยังวะ
โดนแล้ว ไม่เหลือโดนแล้ว ตำรวจล้อมขนาดเอ้ย sheriff ล้อมขนาดนั้นไม่รอดหรอกมันอะ เอาไงอะ
โทรติดอยู่ ต้องไปหาเดี๋ยวโดนยิงล้ออีกนะ
ก็นั่นนั่นแหละ เอาไงอะ
หนีดิ <laughs> ทอยโดนจับแล้วช่างมัน
ไอ้นิ้วโป้งผมเลย
มันไปสอนอแน่เลย นั่นไงทอยอยู่หลังรถนั่นไง <laughs> เห็นไหม
เรียบร้อยเห็นแล้ว